ฟ้า
MC MOCYC สวัสดีค่ะ อันนี้คือลูกค้าที่นัดมาดูซุปเปอร์คับนะคะ ค่ะ ลูกค้าเดินมาจากหน้าปากซอยค่ะ เพราะว่า วินแถวบ้านเขามาส่งผิดค่ะเขาก็
ไม่รู้เข้ามาวินมอเตอร์ไซค์
ไม่กล้าที่จะขึ้นวินมาอีก
ต้องปรับเข้าประตู
ก็เลยตัดสินใจเดินมาที่ร้านนะคะหอบมาเลยทีเดียวค่ะ
ที่ขึ้นวินจากตรงไหนกัน
ก็เลยให้ลูกค้านั่งพักก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาดูรถด้านในก่อนได้ครับ
โลกออก
นั่งพักก่อนไหมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนั่งพักก่อน
ขอนั่งพักก่อน ผมจะโรคปอดอยู่
เอาเดี๋ยวเอาน้ำ นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ เจ้ เอาน้ำให้ลูกค้าหน่อย
A few moments later.
แล้วคันนี้ครับรถก็ มือเดียว ไม่มีล้มไม่มีชนเครื่องเดิม เอ็มบุ๊กเซอร์วิส กุญแจมาให้ครบหมดครับ
อยู่นี่ก็แต่เอามาไปทำงานไปเรียบร้อย
มาสามารถเข้าที่ร้านผมได้ครับแต่เราจะมี
ก็ พามาดูรถนะคะ ลูกค้าตัดสินใจไม่ถึงกี่นาทีเอง ก็บอกว่าเอาเลยเอาคันนี้แหละ อ่า เราก็เตรียมรถให้ค่ะ
ผมไม่ เท่าไหร่เลย
อ่า เมื่อลูกค้าพร้อมรับนะคะ
ลูกค้ากด
แล้วก็ฝากร้านโอน
เดี๋ยว
ก็เตรียมจัดถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ถ่ายรูปรถรอบคันให้ค่ะ บริการให้อย่างดีเลย ขอบคุณลูกค้าที่มารีวิวนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าเดินทางมาจากกระทุ่มแบนนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่มาอุดหนุนร้าน MC MOCYC โอกาสหน้าเชิญมาอุดหนุนใหม่กันนะคะ ขอบคุณค่ะ